สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่องPANG_KUNGนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ แก้ปัญหานะครับโดนปิดการมองเห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีวิธีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าแบบยอดวิวไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหาของเราคือกดไปที่จุดสามจุดด้านบนนะครับ ตรงด้านบนมุมขวานะครับ เสร็จก็เลื่อนลงมานะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหม คำว่ารายงานปัญหานะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้คนรอนะครับ ไม่นานหรอก แล้วกดนะครับที่วิดีโอและเสียงนะครับ กดที่และนั่นเลย แล้วก็กดที่ การโพสต์วิดีโอนะครับ แล้วก็กดที่ปิดกั้นไม่ให้โพสต์นะครับ ก็คือแบบว่าเราโดนเราโดนปิดกั้นการมองเห็นใช่ไหมเหตุผลก็มีอยู่หลายเหตุผลครับ เหตุผลแรกอาจจะแบบว่า คลิปติดลิขสิทธิ์เหตุผลที่สองก็อาจจะแบบว่าไปก๊อปคลิปคนอื่นมานะครับ แล้วก็กดนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ก็ให้ทุกคนทำตามกฎด้วยนะทุกคนจะได้ไม่โดนปิดการมองเห็นเนาะและกดคำว่าไม่นะครับแล้วก็นี่ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ หยุดเล่นสักประมาณหยุดโพสต์คลิปอะสักประมาณสามวันนะครับ แล้วก็กลับมาโพสต์อีกทีนะครับ ห้ามใส่แฮชแท็กเกินสามแฮชแท็กนะครับ ก็แบบประมาณนี้นะครับ ก็ยอดวิวก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ผมก็เคยโดนนะทุกคนแล้วผมก็มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ทำตามกฎของ TikTok ด้วยนะครับ ไม่ผิดกฎนะครับ แล้วก็ลงคลิปก็วันละหนึ่งคลิปหรือว่าวันเว้นวันก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมไปละ บ๊ายบาย